ข้าง โอเคอันนี้คือถ่ายแบบไม่บุบ ไม่มีปัญหาการขนส่ง
พอแล้วก็ยกเต็มแล้ว
ขาวได้สีขาวมาสีขาวได้
มาอีกคลิกครับข้างในตรงนี้
ไม่มีบุบนะครับ
จบลงไม่ไฟช็อต
ช็อตได้ไง แค่ถูโฟมขึ้นเนี่ย
โอ้ยไฟค้างเนาะอินเวอร์เตอร์เนาะ
ไม่โฟมถูขึ้นเนี่ยไฟฟ้าสถิต่
ไม ไฟเลยแหละ หมดแล้ว
มันช็อตดูดแค่
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ไม่ก็โฟมมันรูดขึ้นฟืดตรงนี้ไงไฟฟ้า
อินเวอร์เตอร์ไฟค้าง
มีคู่มือการบริโภคด้วย
เหมือนบิ๊กเราเดี๋ยวเปิดฝาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง ประการแรกเราทำแบบมืออาชีพ
โอ้ ทำจกเข้าไม่ได้หรอกแบบนี้ออกแบบที่จัด เด็กๆเลยวะ ทำอะไรบกบางใช่
ไม่กล้าเปิดแรงกลัวมันเสียของใหม่อ๋อหมุนได้ครับ ไม่เสียครับเดี๋ยวต้องเสียบไฟหมุนดูก่อน โอเคตามสภาพ
ดูข้างหลังนะสิ12 กิโลนบบอกเท่าไหร่ นี่ไงสายน้ำ
เอานี่ไปเปะอะไรเขา
ถ่ายน้ำทิ้งถ่ายน้ำข้าวอ่ะ
ตอนนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
สายนำเข้า
การกระแทก หมายคลิกครับกลิ่นของใหม่ครับ
พากันเล่น
เนี่ยบาโฟนกุยมือยังก็
พอแล้วไหมไม่ต้องถ่ายละได้ละ
ไม่รู้เสียได้ดีไม่รู้ครับยังไม่ได้
บอกอยู่ว่าต้องใส่ตะข่ายใส่อะไร
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้อะไรที่ใหญ่ๆ
แล้วก็มอเตอร์บัสเด็กมอเตอร์นั้น
ซื้อมาปุ๊บเปิดฝาดูปั๊บตามภาษาคนอยากรู้อยากเห็น
พอยกออก
ไม่ได้สนใจหรอกว่าวารันตีจะเป็นยังไงครับ
ตัวสายมันจะอยู่ใต้โฟมนี้
สายน้ำ เรา ซื้อเครื่องซักผ้ามาใหม่ครับยี่ห้อ TCL เอามาใช้แทนของเก่าครับแม่บ้านก็ใส่ชุดสีเหลืองถูกใจยิ้มปากถึงหูเลย ไหนลองนั่งดิมัน นั่งลงนั่งลง เจ้าของเครื่องอะนั่งลง โชว์เครื่องใหม่สวยเนาะ แม่บ้านผมก็สวยนะนี่
ทำไมมันมืดแท้
เขา ใส่กระจกชาดำมาไม่ให้เห็นผ้าสกปรกข้างในซักอะไรก็สะอาดหมด เขาว่างั้น
พี่คำ
ดูรุ่นเก่ารุ่นเก่ากระจกใสนะนี่
มันน่ากลัวหรือเปล่า
มันมองเห็นเวลาเครื่องทำงานอันนี้ แทบจะไม่เห็นอะไรครับตอนนี้ซักน้ำเปล่าอยู่
อันนี้คืออะไร
มันก็หมุนอยู่แหละ ไหนอะ หมุนดิ เนี่ยมันหมุนอยู่ นะมันหมุนอยู่
อันนี้อะไรนี่12นี่
รับประกันมอเตอร์12 ปีใช่ไหมมอเตอร์เคยเสียที่ไหนของเก่าเรายี่ห้อ
น้ำหนักมันเท่าไหร่นี่
ซีเมนก็ รับประกันเป็น10 ปีมอเตอร์ไม่เสียแล้วครับแต่เมนบอร์ดเจ๊งขึ้นขี้เกลือ
ซักได้8 กิโล
อบได้8 กิโล
ซักได้เท่าไหร่
12รับน้ำหนักสูงสุดทั้งผ้าทั้งน้ำ ครับและวันนี้เราก็ทดลองเครื่องใหม่
ใช้ไม่เป็น
หลังจากที่เราพยายาม
อายุยืนอายุยืนนะ
ต้องเลี้ยงฉลองไหมต้องรับขวัญไหมนี่ หลังจากที่เราพยายามซ่อมเครื่องเก่าโอ้โหซ่อมจนเมียบ่นแม่บ้านผมบ่นเป็นหมีกินผึ้งครับ เนี่ยในบ้านเต็มไปด้วยเครื่องซักผ้า ไอ้นี้ก็เก่าที่ไหนนี่ซื้อมาใหม่ๆเองนี่ แต่ก็เมนบอร์ดขึ้นขี้เกลือซ่อมไม่ได้เอาบอร์ด
มันบอดสนิทเลย
สำรองของจีนมาต่อใช้ได้ประมาณไม่กี่เดือน ก็ไอ้ที่ทิ้งน้ำก็ดันเสียอีกทำบอร์ดช็อตอีก เสร็จแล้วผมก็สั่งบอร์ดมาอีกครั้งหนึ่งเอามาลองใส่เงียบกริบ ไม่มีอะไรทำงานก็เลยกะว่าจะพยายามซ่อมให้ได้ครับ ซ่อมไม่ได้ก็ต้องพยายามเพราะเครื่องอยู่สภาพดีมากเลย เราเกิดมาเป็นช่างแล้วทำยังไงได้
ช่างเถอะ
เกิดมาเป็นช่าง ต้องไม่ทิ้งลายช่างไว้ เอ้ยต้องทิ้งลายช่างไว้ <laughs> เราต้องทิ้งลายช่างไว้ต้องซ่อมได้ดิ ไม่งั้นครูบาอาจารย์สอนวิชาช่างมาจะสอนมาทำสากกระเบืออะไรแต่สอนมาแล้วซ่อมไม่ได้
มันก็มีที่ซ่อมไม่ได
มัน้มีอะไรเปลี่ยนมันต้องซ่อมได้แหละแต่ว่า
เป ลี่ยนจากอะไรเป็นเครื่องยกเครื่องมาเลย
ตอนนี้ช่างไอ้รวบรวมวิญญาณช่างที่เชี่ยวชาญมาเข้าสิงยังไม่ได้ครบ ก็เลย <laughs> ซ่อมยังไม่ได้เดี๋ยววันไหนรวบรวมวิญญาณช่างเก่งๆมาเข้าสิงได้ ซ่อมได้ทุกเครื่องครับ นี่เป็นการเทสเครื่องใหม่
เจอช่างวิญญาณช่างขี้เกียจแล้ว
ของปีใหม่ 2567
ขอบคุณค่ะสำหรับเครื่องซักผ้า
โอ้ย 68ดีเนาะ
68
ปีพ.ศ. 68 โทษทีลืมแล้วครับ
67 ผ่านไป 68ก้าวเข้ามา
วันที่เพิ่งจะ
ที่6
วันที่6เองก็นับว่าเริ่มปีใหม่เลย นะ เริ่มนับปีใหม่เลยปี68จดไว้เลย เขียนใส่ข้างฝาไว้ดูที่ว่ามันจะทนน้ำได้กี่ปี ของเก่านี่ใช้เป็นตั้งแต่ ลูกตัวเล็กๆจนลูกเป็นหนุ่มหมดแล้ววันนี้ก็ได้เวลาปลดเกษียณเครื่องเก่าเราก็จะพยายามบูรณะแหละครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย
จะบูรณะขึ้นไหม
ให้ช่างมีอารมณ์กว่านี้หน่อย แล้วมันจะซ่อมได้เองครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะก็ใช้งานได้ปกติ เราก็ จะ เทแท่นปูนขึ้นมานะครับ เพราะว่าต้องให้ได้ระดับน้ำนะ ถูกดิ่งถูกฉาก เวลาเครื่องทำงานจะได้ไม่สั่นนะครับ แล้วก็การใช้งานเครื่องก็จะทนทาน เราก็ซื้อปูนมาทำแท่นให้มันได้ระดับน้ำ เสียบสายไฟครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ เสียงเพราะนะครับ เครื่องใหม่ ก็มีโปรแกรมให้เลือก เราจะซักอะไรเราก็มาฝั่งนี้เป็นฝั่งอบผ้าแห้ง อบได้ 12 กิโลนะ แต่ซักอะได้ 8 กิโล ก็จะซักโหมดโปรแกรมอะไรแล้วก็บิดมานะ มีภาษาไทยนะครับ นี่เป็นภาษาไทย นี่ เรียบร้อย ลองซักแล้วใช้งานได้ปกติ ใช้ดี ขอบคุณนะครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ เวลาปิดก็มีเสียง